สวัสดีเพื่อนพี่ตอนเช้าวันศุกร์นะครับ ผมส้มจี๊ดเก้าธันวาครับ วันนี้ขุนพลนักปั่นสุราษฎร์ก็ออกปั่นจักรยานเช่นเดิมนะครับวันนี้เราปั่นเส้นเดิมนะครับจันทร์ถึงศุกร์นะครับเส้น เซ็นทรัลหัวเตยนะครับปตทตาปานนะครับปตทตาปานเซ็นทรัล เขาศรีวิชัยแล้วก็สะพานกลับตัว รถไฟนะครับหัวเตยนะครับ วันนี้ก็ปั่นเบาๆปั่นชิวๆชมนกชมไม้ชมข้างทางนะครับ ความเร็วเราตั้งไว้ที่สามสิบห้าลบนะครับ นี่คือขุนพลนักปั่นสุราษฎร์นะครับ อันนี้นัดสายเสลอนะครับนัดสายเสมอเมาโลครับ อันนี้น้องเบิร์ดนะครับน้องเบิร์ดน้องเบิร์ดท่าข้าม อันนี้น้องอิ๋วนะครับ อันนี้พี่หนุ่มนะครับ อันนี้ขันเจ้าปัญหาไล่เบาด้วยอาจารย์บีออกวันนี้ก็จะมีการดวลกันระหว่างขันเจ้าปัญหากับพี่พนมนะครับพนมนี่เสือหมอบนะครับเสือหมอบนี่ครับ จะดวลกันระหว่างเสือหมอบครับ <laughs> ตอนนี้มันก็หมกอยู่หลังนะครับหมกอยู่หลัง นี่ครับ พนมรอเจอมาหนึ่งอาทิตย์วันนี้ก็ได้เจอแล้วนะครับ
ห้าสิบเมตร
เออเออ ไอ้ขันบอกว่าจะต่อให้พี่พนมห้าสิบเมตรนะครับ <laughs> แรงมันเยอะเกิน ก็เดี๋ยวรอดูนะครับตอนเข้าเส้นนะครับระหว่างพนมกับขันเจ้าปัญหานะครับไอ้ขันต่อให้ห้าสิบเมตรนะครับ <laughs> แม่แรงกันเยอะ พนมขันบอกต่อให้ห้าสิบเมตร
โอ้ยไม่ต้องต่อหรอก
เออ ไอ้ขันบอกว่าต่อห้าสิบเมตร
สบาย
เออ
ขันต่อห้าสิบเมตรก็หมายถึงเซแล้ว
คาดว่าเราน่าจะติดไฟแดงนะครับ ยังไม่กระพริบเลย กระพริบเรียบร้อยเราติดไฟแดงครับเราติดไฟแดง นี่ตัวเจ้าปัญหานะครับ <laughs> ขันเจ้าปัญหานะครับ มีการต่อให้ห้าสิบเมตรนะครับ
แม่ลูกหมูไปไหนหมดที่วันนี้ โอ้เขาไปซัดเมื่อวานตั้งแต่เมื่อวานแล้ว เขาไปออกเย็นกันแล้วเว้ย เย็นมั่งเช้ามั่งผมไม่รู้ผมออกอยากออกเช้าไว้แล้ว ก็มันใกล้บ้านด้วยครับขายจากตรงนั้นมานี่นะ
นี่ครับ ตอนนี้ก็ได้อยู่คู่กันนะครับต่อห้าสิบเมตร ต่อห้าสิบเมตรนี่มึงก็แพ้แล้วมั้ง
ไปให้เขาเข้าเส้นมั่งนะ
พูดจริงเหรอ
เอออ๋อนี่
อันมึงต่อจริงเหรอ มึงอะไรไปต่อเขา
วันนั้นตัวหัวคู่เลยดอหน้าเส้นเด้อ
อ่ะดูจักรยานก่อนครับดูจักรยานนี่ครับจักรยาน
รอบขาประมาณร้อยห้าสิบเด้อ
เออเออ
ไม่มึงไปท้าพนมเมื่อกี้หน้าเส้นเขาตอบรับแล้ว
ไปไปไปไว้ทุกอ่าวไว้ทุกอ่าวครับ
เออ เอ้ยวันนี้แหละ
ให้เรียนเชิญทุกอ่าวได้เลยฮะ
วันนี้ทางสะดวก
ไป
รถไม่มีวันนี้ ตอนเช้าเนี่ย
ให้พี่พนมเข้าเส้นมั้งครับโดนพี่เอกทุบทุกวัน
มึงก็อวยลูกพี่มึงเก่ง
เออ
บอกในไลฟ์สดเลยมึงก็แม่งขาอวยนะมึง
พี่เอกฝากด้วยนะ พี่พนมเข้ามาซ่อมเดี๋ยวพวกเขารอแล้ว โอ้โห
เว้ย
ไม่หรอกแน่จริงต้องออกมาจากทุ่งอ่าวให้ได้ก่อน
เออ
ขี่เป็นอยู่ที่เดียว ออกมาเจอคนอื่นบ้าง ฝากถึงพี่เอกร้านแอร์ ออกมาพื้นที่อื่นบ้างครับอย่าอยู่แต่ในพื้นที่ตัวเอง
คุณสวนผมหน้าเส้นห้าสองนะครับผมแสดงว่าคุณฟิตแล้วนะฮะ
เอ๊ะอะไรอยู่ในหมวกวะ เรียบร้อยเลย เช้านี้ตัวแมลงอยู่ในหมวก เอาเอาเข้าไปเอา ไปไหนแล้วเนี่ย เมื่อวานนี้วันพฤหัสเซาเทิร์นเดือดบายสุราษฎร์ กูบ่าวนะครับทีมฟิชแมนเฟนสุราษฎร์เข้าที่หนึ่งนะครับเมื่อวานนี้นะครับเข้าอันดับหนึ่งนะครับ ก็เราจะเจอกันใหม่แล้ววันพฤหัสหน้านะวันพฤหัสหน้าว่า ใครจะเข้าเส้นที่หนึ่งนะครับก็ฝากเรียนเชิญเพื่อนๆพี่นะครับนักปั่นนะครับ มาร่วมปั่นก็ได้นะครับพฤหัสเซาเทิร์นเดือดบายสุราษฎร์นะครับทุกวันพฤหัสห้าโมงครึ่งครับที่บึงขุนทะเลนะครับอ้าวเจ้าบึงก็เรียนเชิญนะครับเจ้าบึงทั้งหลายนะครับเจ้าบึงทั้งหมดนะครับพรุ่งนี้วันพฤหัสหน้าครับเรียนเชิญนะครับเรียนเชิญนะครับ เมื่อวานนี้มีนักปั่นไปปั่นทั้งหมดยี่สิบห้าลำนะครับยี่สิบห้าลำนะครับ อย่าลืมนะครับพฤหัสหน้าเราเจอกันนะครับ โปรโมทไว้ตั้งแต่วันวันศุกร์นี้เลยนะครับ ขาแรงทั้งหลายนะครับเรียนเชิญนะครับในบึงนะครับในบึงนะครับวันพฤหัสนะครับ กติกาเรามีนะครับกติกาเรามีนะครับขาไปล็อกความเร็วนะครับตั้งความเร็วตั้งแต่ปั๊มปตท ดอนหวายนะครับเมื่อวานนี้ก็ทำ ทำได้ตามตรงปกหมดนะครับตรงปกหมดนะครับเนี่ยครับเราจะทำให้ตรงปกนะครับ เพื่อ เราตกลงกันแล้วครับทำให้ตรงปกนะครับก็ดีครับดีครับ ปั่นด้วยกันครับปั่นด้วยกันครับ ปั่นสนุกสนุกครับไม่ต้องคิดอะไรมากครับ จะขาแรงขาอ่อนขาไม่มีแรงก็ไปปั่นได้ครับ เห็นยับกันทุกวันนะครับยับกันทุกวันนะครับว่าไปยับกันวันพฤหัสนะครับ แรงๆก็เรียนเชิญนะครับแรงทุกวันเรียนเชิญนะครับ <laughs> สนุกสนุกครับไม่ต้องคิดอะไรมากครับนักปั่นก็เป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันหมดนะครับ พฤหัสเซาเทิร์นเดือดบายสุราษฎร์ครับ พบกันทุกวัน พบกันทุกวันพฤหัสนะครับ ส่วนเช้าเช้าเพื่อนๆพี่อยากปั่นเบาๆนิ่งๆเรื่อยๆก็นี่นะครับปตทตาปานหัวเตยนะครับนัดกันตีห้าครึ่งนะครับ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับปตทตาปานนะครับ ส่วนพรุ่งนี้นะครับวันเสาร์นะครับวันเสาร์ก็จะเป็นเสา เสาเคียนซานะครับเขาเคียนซานะครับเราก็จะไป เคียนซานะครับปตทบางใหญ่ไปปั๊มปตทเคียนซานะครับ ก็นัดเจอกันตีห้าครึ่งนะครับที่ปั๊มปตท บางใหญ่นะครับ ความเร็วก็ขาไปสามสิบห้าลบนะครับ ขากลับ ก็ ฟรีสไตล์นะครับตั้งเริ่มตั้งความเร็วตั้งแต่ปั๊มปตทหุ่นยนต์นะครับก็แจ้งไว้เลยนะครับนี่คือกติกาใหม่ของขุนพลนักปั่นสุราษฎร์นะครับก็เรียนเชิญนะครับเพื่อนๆพี่ครับ วันเสาร์นะครับวันเสาร์นะครับ สำหรับ เพื่อนๆพี่ๆที่ ปั่นตอนเช้านะครับพรุ่งนี้นะครับปตท.เกียนซานะครับ เรามีให้เล่นกันนะเรามีให้เล่นนะครับตั้งความเร็วตั้งแต่ปั๊มปตท.หุ่นยนต์นะครับขาไปไปด้วยกันนะครับสามสิบห้าลบนะครับ ขากลับก็ตามกำลังศรัทธานะครับเริ่มตั้งความเร็วตั้งแต่ปั๊มปตท.หุ่นยนต์นะครับ ว่าชั่วโมงเนี่ยตอนเย็นเราไว้ใจไม่ได้นะครับฝนแม่งตกทุกวันนะครับ เมื่อวานนี้ก็โดนฝนนะครับผมขากลับฝนตกเปียกหมดเลยนะครับเปียกหมดเลยนะครับ ไวเลสก็เปียกนะครับเมื่อวานนี้นะครับเรียบร้อยนะครับตอนนี้ก็อยู่ในห้องห้องอบอยู่นะครับ <laughs> อยู่ในตู้อบอยู่นะครับ เก็บไม่ทันครับเก็บไม่ทันครับ ตกปุ๊บเดียวครับ คือตกแบบไม่ตั้งตัวไม่ได้ตกเบานะไม่ได้แบบซาซาแบบค่อยๆลงเม็ดลงเม็ดตกตูมเดียวเลย ทำอะไรไม่ถูกเลยครับ ไม่รู้จะเก็บอะไรก่อน อุปกรณ์พกไว้เต็มกระเป๋าไว้หมด ตรงนี้มันมีเนินอยู่ครับเนี่ยมันมีเนินอยู่เวลารถเลี้ยวมันกระดอนขึ้นนะ สายว่าง ตอนนี้ ขันเจ้าปัญหากับพนมก็อยู่คู่กันอยู่ครับตอนนี้ เนี่ย เนี่ยคู่กัดแห่งปีนะคู่กัดแห่งปี <laughs> ตอนนี้เราปั่นความเร็ว สามสิบห้านะครับ เพราะว่าที่ผมไม่บอกความเร็วเพราะว่าเราความเร็วเราตั้งไว้สามสิบห้าลบนะครับ เราก็ไม่ปั่นเกินอย่างนี้นะครับ ตอนนี้เวลาหกโมงสามสิบสี่นาทีนะครับ เราขึ้นสะพานอาเตียมาแล้วนะครับ สะพานนี้ก็เรียกสะพานอาเตียนะครับ มันไปนิ่งๆครับมันไปนิ่งๆสวัสดีพี่หลุยนะครับ วันนี้คาดว่าจะแดดดีทั้งวันนะครับ ตอนเย็นก็ฝนตกเหมือนเดิมนะครับ เนี่ยตอนนี้ก็นี่ครับเขานี่ดู <laughs> อยู่ข้างหลังสองคนนะครับ พนมกับขันเจ้าปัญหานะครับ ดูเชิงกันอยู่ครับดูเชิงกันอยู่ <laughs> คู่กัดแห่งปีแล้ว แต่ดูด้านหน้านะครับตอนตอนนี้รู้สึกว่าอยู่หลังครับดูเชิงครับดูเชิง เราก็ไปเรื่อยๆนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่นะครับที่เข้ามาติดตามรับชมการถ่ายทอดสดนะครับการปั่นจักรยานของขุนพลนักปั่นสุราษฎร์ธานีครับ ก็ถ้าเพื่อนๆพี่มาจังหวัดสุราษฎร์นะพกจักรยานมาก็เรียนเชิญนะครับ ปั๊มปตทตาปานนะครับตาปานนะครับหรือไม่รู้สถานที่ก็ inbox เข้ามานะครับผมจะแจ้งนะครับผมจะแจ้งว่าอยู่ตรงไหนหรือส่ง จี พี เอส ให้นะครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับนักปั่นนะครับทั่วประเทศนะครับมาปั่นนะครับจันทร์ถึงศุกร์นะครับ ถ้าผ่านมาท่องเที่ยวก็เชิญได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นวันเสาร์หรือวันอาทิตย์นะครับเราก็มีนะครับ พี่ๆมาปั่นได้นะครับ เรายินดีต้อนรับนะครับ วันเดือดก็จะเป็นวันพฤหัสนะครับ ซ้าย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  วันเดือดก็จะเป็นวันพฤหัสเสาร์อาทิตย์นะครับ พฤหัสนี่ก็จะเดือดผุดนะครับ วันเสาร์นี่ก็จะเดือดเบาๆวันอาทิตย์ก็จะเดือดเบาๆนะครับ แต่ก็เดือดนะครับอยู่ที่นักปั่นนะครับเพราะว่าความเดือดนี่อยู่ที่นักปั่นนะครับผมก็ถ่ายทอดสดนะครับการดูแลความปลอดภัยให้นักปั่นครับ อันนี้น้องอิ๋วท่าข้าม ตอนนี้หมกอยู่หลังสองคนก็จะเป็นเจ้าปัญหากับพนมนะครับ โอ้นี่แดดดีนะครับแดดดีนะก็เรียนเชิญเพื่อนพี่นะครับแดดดีนะครับ วันนี้คาดว่าถ้าผมไม่ติดภารกิจผมก็จะออกปั่นจักรยานนะครับ ตอนประมาณสิบโมงนะสิบโมงนะครับ เวลามาตรฐานของผมนะครับ สายน้ำนะบนสะพานสายน้ำ สายน้ำบนสะพาน ตั้งแต่ผมถ่ายทอดสดมานะครับ ไวเลสเสียไปแล้วนะครับแปดตัวนะครับแปดตัวนะครับไวเลสนะครับ โดนน้ำนะครับ เมื่อคืนนี้ก็คาดว่าน่าจะเรียบร้อยนะครับเพราะตอนนี้ยังอยู่ในตู้อบอยู่นะครับ เพราะตกมาแบบไม่ได้ตั้งตัวนะครับ แดงไฟแดงขึ้นเลยครับ <laughs> และความเร็วครับ ตอนนี้ก็รอขันเจ้าปัญหาอยู่ครับตอนนี้ก็เนี่ยครับดูครับ ปั่นเช้าๆนะครับปั่นเช้าๆผมคนนักปั่นสุราษฎร์นะครับ ปั่นเพื่อสุขภาพนะครับ สายจอด มาแล้วนะครับมาแล้วนะครับ ดูโผเข้าคนแรกเดี๋ยวดู ดูวนมนะครับดูวนมนะครับ ดูนะครับวนมไก่ขันนะครับ
สามารถแล้ว
เนี่ยคู่กัดนะครับก็เข้าไปด้วย หนึ่งช่วงรถนะครับหนึ่งช่วงรถนะครับ
ดูนะครับผม
หนึ่งช่วงรถ
ซอยหัวคู่อีกแล้ว แรงๆซอยหัวคู่อีกแล้ว หลาบจริง เกือบไปเกือบไปนิดเดียว
ไม่ทีแรกไม่สปรินต์ขึ้นมาเลย เนี่ยครับก็ ไอ้ขันนะครับไอ้ขันนะครับ <laughs> ไอ้ขันก็เข้าเส้นไปนะครับวันนี้นะครับ <laughs> นี่ครับขันเจ้าปัญหาครับ <laughs>
ไงบ้างครับ
วันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่นะครับที่เข้ามาติดตามรับชมการถ่ายทอดสดนะครับ
ไงบ้างผู้ประกอบการ ผู้ประกอบการเมื่อกี้เป็นไงบ้างครับเติมภูเขากับเติมหมอบ
แล้วพบกับผมใหม่นะครับส้มจี๊ดเก้าธันวานะครับในปั่นทุกที่ที่มีทางครับขอบคุณครับ
เฮ้ยแต่ว่าเชื่อนกันนิดเดียวนะ